ปากนกกระจอกคืออาการแผลเปื่อยที่มุมปากอาจมีสาเหตุจากภาวะขาดวิตามิน B2 โรคเชื้อราภาวะขาดโปรตีน ขาดธาตุเหล็กการติดเชื้อแบคทีเรีย โรคผื่นแพ้กรรมพันธุ์เป็นต้นในที่นี้จะกล่าวเฉพาะสาเหตุจากภาวะขาดวิตามิน B2 ซึ่งปัจจุบันพบได้ไม่บ่อยนัก เป็นโรคที่ไม่มีอันตรายร้ายแรง แต่บ่งชี้ถึงภาวะขาดสารอาหาร สาเหตุ ปากนกกระจอก ภาวะขาดวิตามิน B2 หรือไรโบฟลาวิน ส่วนใหญ่จะพบในเด็กที่เป็นโรคขาดอาหาร หรือกินอาหารที่มีวิตามิน B2 ในปริมาณน้อยนอกจากนี้ ยังอาจพบในผู้ป่วยโรคพิษสุรา โรคตับหรือท้องเสียเรื้อรัง อาการ ปากนกกระจอก ผู้ป่วยจะมีอาการเป็นแผลเปื่อย ลักษณะเป็นสีเหลืองเหลืองขาวขาว ที่มุมปากทั้งสองข้าง อาจพบอาการอักเสบของเยื่อบุริมฝีปาก ริมฝีปากมีลักษณะแดงแห้งหยาบบาง และแตกเป็นร่องร่องลิ้นมีลักษณะเป็นสีม่วงแดง การป้องกัน ปากนกกระจอก โรคนี้สามารถป้องกันได้ด้วยการกินอาหารที่มีวิตามิน B2 เช่น เนื้อสัตว์ปลา ถั่วนมไข่แดงตับผักใบเขียว เป็นต้น การรักษาปากนกกระจอก ให้กินวิตามิน B2 หรือวิตามิน B รวมวันละ 1-3 เม็ดจนกว่าจะหาย ถ้าไม่ได้ผลควรตรวจหาสาเหตุอื่นในวัยกลางคนขึ้นไปอาจเกิดจากโรคเชื้อรา